ตอนที่183 ครุ่นคิดอยู่นาน หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้น ตอนนั้นไม่กล้า ไม่กล้าหรือ นี่เป็นเหตุผลที่ไม่ดีเลย แม่นมสี่พูด หยวนชิงหลิงหัวเราะ ใช่ ที่จริงไม่ใช่เหตุผลที่ดีเลย แต่ก็มีความคิดแบบนั้นจริงๆ นางในตอนนั้นมีศัตรูรอบทิศ แล้ว แม่นมสี่ถามขึ้น หยวนชิงหลิงถอนหายใจ ไม่รู้ พรหมลิขิตของคนสองคนนั้นอัศจรรย์มาก ตอนที่ข้าเข้ามาในวัง มีบาดแผลเต็มตัว แม่นมเป็นคนเดียวที่ดีกับข้า ข้าจำบุญคุณครั้งนั้นได้ และจะจำตลอดไป ประโยคนี้พอเจอแม่นมสี่หักหลังมา ก็เหมือนปากจะไม่ตรงกับใจ แต่ว่าแม่นมสี่ฟังแล้วก็รู้สึกตื้นตันจนน้ำตาไหลออกมา ตลอดไป แม่นมสี่พูดเสียงติดขัดพร้อมกับยิ้มออกมา เมื่อนานมาแล้วก็เคยมีคนพูดกับข้าว่าจะดีกับข้าตลอดไป เขาทำไม่ได้หรือ หยวนชิงหลิงถามขึ้น คนคนนั้นต้องเป็นโสฟูฉูแน่นอน ต้องใช่แน่ๆ โสฟูฉูจะมาชอบนางกำนัลในวังได้อย่างไร ข้าไม่เชื่อ แม่นมสี่พูดขึ้นพร้อมกับท่าทีไม่รู้เรื่อง ใครจะเชื่อ เขาเป็นใคร ข้าเป็นใคร ไม่เชื่อหรอก งั้นข้าก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบมันจริงหรือไม่ แบบนี้ก็ดีออก ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่เชื่อ ไม่ลอง คำตอบก็มีแค่สองแบบ หยวนชิงหลิงถอนหายใจ ทั้งชีวิตนี้ก็ผ่านไปแบบงงๆ แม่นมสี่พูดเสียงนิ่ง เป็นเรื่องราวที่ทั้งสวยงามและเจ็บปวดเรื่องหนึ่ง หยวนชิงหลิงพูด แม่นมสี่หัวเราะ อย่างนั้นหรือ ไม่งดงาม เพียงแค่เป็นเรื่องของคนที่ไม่รู้ ไม่ได้สวยงามเลยสักนิด เพราะความอายุยาวนาน และความเจ็บที่ยาวนาน นางค่อยๆผ่านมันไป เคยเสียใจ แต่ไม่กล้าให้ความเสียใจนั้นมาทำลายความต้องการของตัวเอง เพราะว่าพอเกิดความบ้าขึ้นมาครั้งหนึ่ง ก็อาจจะทำให้เกิดความคิดต่างๆขึ้นมามากมาย อย่างนั้นตัวเราก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ตอนนี้แม้ว่าจะไม่รู้อะไร แต่กลับผ่านมาครึ่งชีวิตแล้ว อยู่อย่างสงบ เสมือนน้ำไหลนิ่ง หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มดูน่าเศร้าจึงพูดขึ้น จริงด้วย ท่านอ๋องบอกว่าวันนี้ เป็นการเลือกพระชายารองให้ฉีอ๋อง มามาคิดว่า พระชายารองคนนี้จะเป็นหญิงสาวจากตระกูลฉู่หรือไม่ ไม่จำเป็น แม่นมสี่พูดขึ้น ไม่จำเป็นงั้นหรือ หยวนชิงหลิงอึ้งสักพัก ตอนนี้ดูแล้วพระชายาฉีอ๋องกำลังจะถูกโซฟูฉู่ทอดทิ้งแล้ว ยังไงซะ นางก็มีมลทินแล้ว ตำแหน่งพระชายาฉีอ๋องนี้ อาจจะไม่สามารถอยู่ได้แล้ว มีหรือที่โซฟูฉู่จะไม่เลือกคนในตระกูลฉู่มาแทน แม่นมสี่พูดเบาๆ โซฟูฉู่ไม่จำเป็นต้องเลือกฉีอ๋องเป็นรัชทายาท และถึงแม้ว่าเขาจะเลือกฉีอ๋อง แต่ถ้ามีคนที่ดีกว่า เขาก็จะเลือกคนที่ดีกว่า ประโยคนี้ทำให้หยวนชิงหลิงตกใจมาก ถ้าเขาไม่เลือกฉีอ๋อง แล้วเขาจะเลือกใคร ฉีอ๋องเป็นหลานชายเขาใช่หรือไม่ และที่ท่านบอกว่าถึงจะเลือกฉีอ๋อง แต่ถ้ามีคนที่ดีกว่า เขาก็จะเลือกคนที่ดีกว่า เอาอะไรมาวัด แม่นมสีนิ่งไปสักพักแล้วพูดขึ้น ที่จริงพระชายาไม่จำเป็นต้องมองเขาซับซ้อนขนาดนั้น ในใจเขานั้นบ้านเมืองมาก่อนทุกอย่าง ประโยคนี้หยวนชิงหลิงไม่เชื่อ คนที่กุมอำนาจไว้ในมือ และยังเอาแต่ข่มขู่คนในราชวงศ์ เจ้าคิดว่าเขาต้องการทำเพื่อประเทศอย่างนั้นหรือ บางทีอาจจะใช่ แต่ต้องดูว่าจะเป็นใครที่ทำให้บ้านเมืองสงบ หัวใจของคนคนหนึ่งนั้นสามารถขยายใหญ่ได้ นางเชื่อจุดนี้ แต่ว่าโซฟูชูเห็นแม่นมสี่เป็นเพียงของเล่น อย่างนั้นก็ไม่ควรพูดอะไรมากแล้ว งานชมดอกไม้ถูกจัดขึ้นที่อุทยานอี้ฮัว ซึ่งประดับด้วยโดมสว่างไสว ไม่ใช่งานกลางวัน แต่สามารถจัดได้เร็วขนาดนี้ ทำให้คนสงสัยในตัวฮองเฮาอย่างมาก ตอนที่หยวนจิงหลิงมานั้น พระชายาซุนอ๋องเองก็มาถึงเหมือนกัน นางเดินเข้ามาทักทายหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงหันไปมองแสงไฟ มีคุณหนูหลากหลายตระกูล ดูงดงามกันทั้งนั้น ทั้งเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่อง หน้าตาจิ้มลิ้ม มีสง่าราศี นางมองเห็นชูหมิงชุยกับชูหมิงหยางอยู่ไกลๆ คืนนี้คึกคักจริงๆ หยวนชิงหลิงพูดขึ้น พระชายาซุนอ๋องยิ้มรับ ต้องคึกคักอยู่แล้ว ฮองเฮาเป็นคนเชิญเองด้วย ใครจะกล้าไม่มาร่วม จัดงานตอนกลางวันไม่ดีกว่าหรือ หยวนชิงหลิงถาม พระชายาซุนอ๋องตอบ ได้ยินสำนักดาราศาสตร์บอกว่า วันข้างหน้าจะมีฝนตก ถ้าหากว่าพวกนางเปียกขึ้นมาคงดุร้ายแน่นอน และด้วยความที่ฮองเฮาใจร้อน ตอนเย็นก็ไม่เป็นไร ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ พระชายาซุนอ๋องและหยวนชิงหลิงเดินเข้าไป องค์หญิงต่างก็เข้าร่วมงานกันแล้ว อยู่เหวินหลิงเห็นหยวนชิงหลิงมีความสุข ก็รีบไปจับมือนาง ไปเถอะ ไปคารวะเสด็จแม่ฮองเฮา แล้วค่อยไปคารวะท่านแม่ ไทเฮามาหรือยัง ต้องไปคารวะไทเฮาก่อนไหม หยวนชิงหลิงถาม เสด็จย่าไม่มา ก็ไม่ต้องไปทำให้นางตกใจหรอกนะ อยู่เหวินหลิงกล่าว ฮองเฮากำลังนั่งพูดคุยกับเหล่าสนมตรงศาลา อยู่เหวินหลิงจึงพาหยวนชิงหลิงเข้าไปคารวะ เมื่อครู่พระชายาซุนอ๋องได้คารวะไปแล้ว ดังนั้นนางจึงไม่ได้ตามมาด้วย ฮองเฮา เสียนเฟย กุ้ยเฟย เต๋อเฟย ฉินเฟย ต่างก็อยู่กันพร้อมหน้า หยวนชิงหลิงเข้าไปแล้วค่อยๆคารวะตามลำดับ ช่วงนี้หยวนชิงหลิงเป็นที่เลื่องลือมาก หญิงสาวที่ครอบครัวตกอับอยู่ดีๆก็กลายมาเป็นพระชายา แถมยังได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาทและไท่ซางหวงด้วย ได้ยินมาว่าความสัมพันธ์ของทั้งคนสามีภรรยาก็ลึกซึ้งมาก แน่นอนว่าต้องเป็นที่จับตามองอยู่แล้ว นอกจากเสียนเฟย เพราะไม่ว่าเสียนเฟยจะมองยังไงก็ยังไม่ชอบหยวนชิงหลิงอยู่ดี ตระกูลก็ดูมีปัญหา ตอนนี้ยังจะมารู้ว่าใจแคบอีก ช่างน่าอับอายยิ่งนัก ดูท่าทางของนาง ดูได้จากการข่มใจทำ ดูการแต่งตัว และดวงตาสองคู่นั้นก็ไม่รู้ว่ามองอะไรอยู่ ช่างทำให้รู้สึกรังเกียจยิ่งนัก ทำไมหยวนชิงหลิงจะไม่รู้ว่าเสียนเฟยใช้สายตารังเกียจมองนางโดยตลอด ตอนที่ตัวเองเกลียดใครบางคน แค่หายใจยังผิดเลย ดังนั้นนางจึงไม่พยายามสบตาเสียนเฟย ถ้าหากว่านางไปสบตากับแววตาแบบนั้น ก็คงจะรู้สึกทำอะไรไม่ถูก หยวนชิงหลิงเก็บความรู้สึกพึมพำรังเกียจกันและกันไว้ให้เป็นความไม่ลงรอยกันของแม่ผัวกับลูกสะใภ้ ฮองเฮาหันไปมองหยวนชิงหลิง ได้ยินว่าพระชายาชูอ๋องได้รักษาอาการป่วยของหวยอ๋องหายแล้ว พอข้าได้ยินก็รู้สึกสบายใจ ช่วงนี้ข้าเองก็ยุ่งกับงานในวัง เลยยังไม่ทันได้ตกรางวัลให้ นางพูดร่ายยาวพร้อมกับถอดกำไลหยกที่ข้อมือออกมา แล้วส่งให้หยวนชิงหลิง กำไลข้อมืออันนี้ติดตัวข้ามานานกว่า20 ปีแล้ว เป็นตอนที่ข้าอยู่ในจวนแล้วท่านปู่เป็นผู้มอบให้ สำหรับข้าแล้วมันมีความหมายมากเลย วันนี้ข้าได้มอบมันให้กับเจ้า เพื่อเป็นการขอบใจที่เจ้ารักษาลูกชายข้า หยวนชิงหลิงหันไปมองกำไล ช่างดูเก่ามากจริงๆ นางเคยเห็นลู่หยาใส่อันหนึ่ง สียังดูดีกว่านี้เลย แต่ว่านางไม่สามารถจะรังเกียจได้ เพราะนางก็บอกว่าท่านปู่ได้ให้นางมา20 กว่าปีแล้ว มีความหมายมาก ขนาดกำไลแขนของท่านปู่ก็ยังมอบให้นาง ในสายตาของทุกคน ช่างดูเป็นที่โปรดปรานมาก หยวนชิงหลิงรีบรับ แล้วยังต้องแสร้งทำเป็นประหลาดใจ ขอบพระทัยเพคะเสด็จแม่ เสียนเฟยแทบจะไม่อยากได้ยินจึงพึมพำ ก็แค่ของที่ฮองเฮาหยิบมาอย่างไม่สนใจแค่นั้น จำเป็นต้องทำหน้าตะลึงจนแทบจะลงไปเลียฮองเฮาอยู่แล้ว ช่างน่าอับอายยิ่งนัก อยู่เหวินหลิงเป็นคนใสซื่อ พอเห็นกำไลนั้นก็พลางขมวดคิ้ว แต่นางก็ไม่กล้าพูด แต่รอจังหวะให้หยวนชิงหลิงถอยออกมาก่อน จึงถามขึ้นเบาๆ กำไลอันนี้ข้าไม่เคยเห็นเสด็จแม่ใส่เลย และกำไลอันนี้ดูไม่ใช่ของดีอะไร ข้าว่าตระกูลฉู่ก็ไม่มีทางสอนของแบบนี้ให้ลูกหลาน ลูกสะใภ้ตัวเองหรอก ของแบบนี้ไม่มีทางเป็นของล้ำค่า หยวนชิงหลิงมองความใสซื่อของนางพลางโอบไหล่นาง องค์หญิง เรื่องนี้ไม่ต้องพูดออกมา ใจเราเข้าใจก็พอ เดี๋ยวปากจะพาซวยได้ ตอนที่ 184 อยู่เหวินหลิงเองพูดขึ้น ข้ารู้ กับคนอื่นข้าก็ไม่กล้าพูดหรอก แต่สำหรับพี่สะใภ้ข้าเชื่อได้ หยวนชิงหลิงหัวเราะทันที เด็กคนนี้ใสซื่อจริงๆ ความสัมพันธ์ของพวกเขาสองคนที่จริงก็ไม่ได้สนิทกันนาน เชื่อคนง่ายแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็รู้สึกตื้นตันกับความง่ายๆของเด็กสาวคนหนึ่ง การเข้าหากันของคนเราควรจะเข้าง่ายๆหน่อย เพียงแต่เพราะเกิดมาในวัง ความง่ายอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ พี่สะใภ้ท่านแม่ไม่ชอบท่านมาก วันหลังข้าจะช่วยพูดให้ท่านนะ อยู่เหวินหลิงพูด หยวนชิงหลิงยิ้มแล้วส่ายหน้า ไม่ต้องหรอก สิ่งที่นางมองข้านั้น เวลาอันสั้นไม่สามารถเปลี่ยนได้หรอก บางทีอาจจะไม่เปลี่ยนตลอดชีวิตเลยก็ได้ ทำไมล่ะ อยู่เหวินหลิงถามด้วยความสงสัย หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้น ตั้งแต่แรกแล้วท่านแม่ก็ไม่ชอบลูกสะใภ้อยู่แล้ว เพราะเรารักในผู้ชายคนเดียวกัน อยู่เหวินหลิงเอามือปิดปากพลางหัวเราะ งั้นท่านเองก็ไม่ชอบท่านแม่หรือ ใช่ไง จะว่าอะไรแค่ไม่ชอบ ที่จริงรังเกียจด้วยซ้ำ จะไม่ชอบได้ไง ข้าแทบอยากจะให้นางชอบข้าจะตาย อยู่เหวินหลิงดูไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มาก พลางจูงมือนางออกมาเดินตรงกลาง เห็นใครก็พยายามพูดแนะนำให้หยวนชิงหลิงฟัง คนนี้เป็นลูกรักของใคร คนนี้เป็นของใคร และคนนี้เป็นลูกสาวตระกูลไหน หยวนชิงหลิงตกใจกับความสามารถในการจำของนาง ถ้าดูแล้วนางอยู่แต่ในวัง ไม่ค่อยได้ออกไปรู้จักใคร ทำไมถึงจำได้ละเอียดขนาดนี้ หยงอี้ อยู่ดีๆ หยู่เหวินหลิงก็ร้องตะโกนขึ้น พลันพาหยวนชิงหลิงเดินเข้าไปหาสาวน้อยที่อยู่ในชุดกระโปรงยาวสีฟ้าลายดอกไม้ สาวน้อยมีใบหน้ากลมๆ ดวงตากลมโต คิ้วเข้มพร้อมกับเกล้าผม ดูแล้วน่ารักมาก นางมองเห็นหยู่เหวินหลิง พลันจับมือนางไว้ทันที แล้วยิ้มออกมาจนเห็นฟันสีขาวเกือบทุกซี่ และสว่างมากด้วย คนบางคนมีรูปลักษณ์ที่ดูแล้วก็รู้สึกชอบมากเป็นพิเศษ หยวนชิงหลิงชอบนางมาก หยงอี้ ท่านนี้คือพี่สะใภ้ข้า พระชายาฉู่ หยู่เหวินหลิงแนะนำ คารวะพระชายา สาวน้อยที่ชื่อหยงอี้รีบคำนับทันที หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้น ไม่ต้องมากพิธี องค์หญิงท่านนี้คือ หยวนหยงอี้ หลานสาวของแม่ทัพหยวน เป็นเพื่อนสนิทของข้า หยู่เหวินหลิงหัวเราะ สวัสดีแม่นางหยวน พระชายาสามารถเจอท่านได้ ข้ารู้สึกตื่นเต้นมาก หยวนหยงอี้ใช้สายตามองนางด้วยความเคารพ ตื่นเต้นหรือ หยวนชิงหลิงยังไม่ทันเข้าใจ หน้าเล็กของหยวนหยงอี้แดงขึ้น สายตาเป็นประกายและดูมีความเขินเล็กน้อย ใช่เพคะ ท่านย่าบอกว่าท่านเป็นโพธิสัตว์มาเกิด วันที่เกิดเรื่องขึ้นที่ด้านนอกประตูเมือง ท่านช่วยคนไว้ตั้งมากมาย ประชาชนต่างพูดชื่นชมท่าน จริงหรือ หยวนชิงหลิงตกใจ ทำไมนางถึงไม่รู้เรื่องล่ะ เรื่องโพธิสัตว์มาเกิดนั้นช่างมันเถอะ จริงๆนะ ท่านย่าข้าอยากเจอท่านมาก ข้าสามารถพาท่านไปคารวะนางได้หรือไม่ หยวนหยงอี้บิดมือเบาๆ และมองหยวนชิงหลิงอย่างรอคอย ได้อยู่แล้ว หยวนชิงหลิงหัวเราะ นางก็ไม่มีเพื่อนมาเยี่ยมเยียนเลย จริงหรือเพคะ หยวนหยงอี้ตื่นเต้นมากจนหน้าแดงขึ้น หยู่เหวินหลิงกับยืนเหงาอยู่ด้านข้าง จึงทำได้แค่แทรกพูดขึ้น แล้วท่านย่าของเจ้าไม่ได้มาร่วมงานด้วยหรือ ไม่ได้มา ข้ามากับท่านแม่ แม่ข้าก็ชอบพระชายา ไม่ได้ชอบ ต้องเป็นนับถือ หยวนหยงอี้หันไปมองแม่ของนาง แต่หาไม่เจอ แล้วพลันพูดออกมาอย่างร่าเริง ถ้าหากว่าท่านแม่เจอท่านก็คงตื่นเต้นมากเหมือนกัน หยวนชิงหลิงไม่รู้ว่าตัวเองกลายเป็นแบบอย่างให้คนอื่น ความรู้สึกนี้มันช่างรู้สึกดีมากเลย จริงสิ งานชมดอกไม้วันนี้ ที่จริงเป็นการหาชายารองให้พี่ชายข้า หยงอี้ เจ้าชอบพี่ชายข้าคนไหน หยู่เหวินหลิงถามขึ้น หยวนหยงอี้หันไปมองหน้าหยวนชิงหลิง ฉู่อ๋อง หยวนชิงหลิงตกใจทันที พร้อมกับหันไปมองสาวน้อยน่ารักคนนี้ นางยังอดไม่ได้ที่จะชอบสาวน้อยคนนี้ แล้วคนอย่างหยู่เหวินเฮ่าเจอเข้าจะเป็นยังไง หยู่เหวินหลิงพูดขึ้นอย่างดีใจ ดีเลย เจ้าแต่งเป็นชายาของพี่ชายข้า จะได้อยู่เป็นเพื่อนพี่สะใภ้ด้วย ใช่ ใช่ หยวนหยงอี้พยักหน้าด้วยความตื่นเต้น พร้อมทั้งหันมามองหน้าหยวนจิงหลิง พี่สะใภ้ว่าดีหรือไม่ พอถึงตอนที่เสด็จแม่ถามว่าท่านชอบใคร ท่านต้องบอกว่าชอบหยงอี้นะ หยู่เหวินหลิงพูดขึ้นอย่างมีความสุข หยวนชิงหลิงหันไปยิ้มให้กับหยู่เหวินหลิง และพยายามข่มใจไม่ให้หักคอนาง ทำไมหรือ วันนี้เป็นวันเลือกชายารองให้ฉีอ๋อง เป็นการเลือกให้อ๋องคนละคนหรือ งานชมดอกไม้ ดูว่าใครเหมาะสมก็สู่ขอ หยู่เหวินหลิงพูด งานชมดอกไม้ไม่ใช่การชมดอกไม้ในอุทยานอี้ฮวา แต่เป็นการเปิดตัวหญิงสาวต่างหาก หยวนหยงอี้ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจในสิ่งที่ทั้งสองคุยกันเลย นางเพียงแค่ตามดูหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงเล่นหมดแล้วจึงรีบไปหาพระชายาซุนอ๋อง นางต้องการคนฉลาดที่สามารถพูดคุยกับนางได้ เป็นอะไรไป เลือกแล้วหรือยัง พระชายาซุนอ๋องก็พูดเยาะเย้ยนาง หยวนชิงหลิงกรอกตา หรือว่างานชมดอกไม้นี้จัดขึ้นเพื่อเลือกชายารองให้เหล่าอ๋องทั้งหลาย ก็ใช่นะสิ ชายาซุนอ๋องพูดเสียงเรียบ แบบนี้มันก็ช่าง หยวนชิงหลิงหมดเรี่ยวแรง มันคุ้มหรือ แทบจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร พระชายาซุนอ๋องจึงอธิบาย เรื่องการเลือกชายารองที่จริงก็ไม่ได้เร่งรีบ แต่ก่อนก็ไม่ได้สำคัญขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้การแต่งตั้งรัชทายาทนั้นรีบมาก ชายาของแต่ละคนก็ยังไม่มีใครมีข่าวดี รวมถึงการตั้งครรภ์ปลอมของพระชายาฉีอ๋อง ไทเฮาก็เลยรีบร้อน แล้วเร่งรัดให้จัดงานชมดอกไม้ขึ้น เพื่อให้เหล่าอ๋องทั้งหลายได้ชายารองกลับไป แล้วดูว่าใครจะมีความสามารถให้กำเนิดบุตรชายได้ ดังนั้น งานนี้ที่จริงไทเฮาเป็นคนจัดขึ้นอย่างนั้นหรือ หยวนชิงหลิงถามอย่างประหลาดใจ ใช่ แต่ว่าดูแล้วฮองเฮาเองก็มีความคิดนี้ พระชายาซุนอ๋องหันหน้าไป ใบหน้านั้นดูพอใจบ้าง พระชายาฉีอ๋องตั้งครรภ์ปลอม หน้าของฮองเฮาแทบจะตั้งไม่อยู่ ดังนั้นคืนนี้พระชายาฉีอ๋องจะต้องเลือกเหล่าหญิงสาวตระกูลสูงหนึ่งคน ส่วนอ๋องคนอื่นๆไม่จำเป็นต้องเลือกตอนนี้ ดังนั้นวันนี้ฉีอ๋องต้องได้พระชายารอง หยวนชิงหลิงมองดูฉู่หมิงชุ่ยอยู่ไกลๆ นางยืนอยู่กับฉู่หมิงหยาง สวมชุดยาวสีแดง มองออกชัดเจนว่านางนั้นเป็นตำแหน่งพระชายา สีหน้าและท่าทางนางก็ดูเชิดดูหยิ่ง ไม่ได้ดูมีความทุกข์ทรมานใจเลย แต่กลับเหมือนคนที่กำลังหาศีรษะแมว สายตานางมองไปรอบด้าน ทั้งดูนิ่งและดูว่องไว สองคนหันมาสบตากันกลางอากาศ ฉู่หมิงชุ่ยจ้องครู่หนึ่งถึงได้ละสายตาออก หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าบรรยากาศของงานคืนนี้ดูแปลกๆ พระชายาเอกกำลังมองหาอนุให้สามีตัวเอง อยู่เหวินหลิงลากหยวนยงอี้มาอีกครั้ง หยวนยงอี้ก็ยังใช้สายตาเคารพหยวนชิงหลิง พร้อมกับยืนด้วยท่าทางเขินอายอยู่ข้างๆ อยู่เหวินหลิง พระชายาซุนอ๋องหันไปมองหยวนยงอี้แล้วยิ้ม สาวน้อยคนนี้ไม่เลวเลย ถ้าให้เป็นชายารองของชีอ๋องก็ดูเหมาะมาก พระชายาฉู่เจ้าว่าใช่หรือไม่ หยวนชิงหลิงพยักหน้ารับอย่างเหม่อลอย ใช่ แววตาของหยวนยงอี้นั้นเปล่งประกายออกมา ต่อไปนี้ไม่ว่าหยวนชิงหลิงจะไปไหน นางก็จะแอบตามไปด้วย นางไม่ได้เข้าไปคุยกับหยวนชิงหลิงต่อหน้า ก็คงได้แค่คอยตามหลังนาง หยวนชิงหลิงเองก็ไม่มีจิตใจที่จะไปชมดอกไม้ดูหญิงสาว นางหาที่นั่งเงียบๆกับพระชายาซุนอ๋องแล้วคุยกัน หยวนหยงอี้ก็ตามมาด้วย นางจูงมืออยู่เหวินหลิง ไม่ให้อยู่เหวินหลิงไปไหน ดังนั้นอยู่เหวินหลิงจึงทำได้แค่นั่งลงข้างๆนาง